สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผมโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับวันนี้พาเพื่อนๆอยู่ที่หมู่2นะครับหนองบอนแดง นะครับตอนนี้ก็ ทำการซื้อเจ้า10ล้อคันนี้นะครับเพื่อนๆ เจ้าซูโม่ FM 227เนาะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ ซื้อจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับติดติ๊กเกอร์ใหม่แล้วครับรูปเจ้าพ่อโรงแป้งแล้วก็ นี่ครับ ติดช่องโกบอยเรียบร้อย ให้เพื่อนๆดูตอนนี้ก็ทำการซื้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขายแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลัง จ่ายเงินเรียบร้อยก็โกบอยก็ซื้อเลยขายเลยนะครับ คันนี้สภาพดีครับเพื่อนๆเป็น10ล้อดำ2เพลานะครับเดี๋ยวโกบอยจะเอาไป เก็บ แต่งล้างให้กับลูกค้าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันดูภายในก่อนเนาะเดี๋ยวให้ดูภายใน นี่ครับ ให้ดูว่าสวยไหมเนาะ นี่ครับสภาพภายในเดิมๆนะครับ ซูโม่227นะครับเพื่อนๆซูโม่แท้นะเจ้าคันนี้นี่ครับ แอร์เย็น GPS เรียบร้อยนะครับภายในสะอาดเรียบร้อยแบบนี้นะครับ หัวสวยๆเดิมๆบางๆนะ นี่ครับโกบอยให้ดู นี่ครับปิดแบบนี้เลยครับสวยๆ ย้ำนี่ครับเจ้าของใหม่รอรับเรียบร้อยครับพร้อมขึ้นพวงมาลัย ครับ ซื้อไวขายไวนะครับสำหรับโกบอย นี่ครับติด โลโก้ป้ายไม้ให้เดี๋ยวจะเอาลงให้เพื่อนๆดู เจ้าคันนี้คัสซีสวยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนี่ครับก็ให้ลูกค้าทำการ ไหว้แม่ยานางนะครับไปทำมาหากินหมานๆ นี่ครับคัสซีสวยๆเลยครับเพื่อนๆประมาณนี้เลย นี่ครับเจ้าของใหม่ครับผม ก็ไปให้เฮงๆหมานๆครับสำหรับการใช้งานต่อ นะครับสภาพถูกใจนะครับราคาถูกใจคนซื้อก็จบได้ด้วยดีครับเพื่อนๆ เนาะถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับรถสภาพนี้หายาก ครับ นี่เลยครับซื้อจากบ้านผู้ใหญ่เลยครับผู้ใหญ่ขายเอง ผู้ใหญ่มี2คันนะครับทำการ เก็บแซะล้างกระบะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดู ช่วงล่างเดิมนะครับ ของฝั่งเดี๋ยวไปทำการล้างให้เรียบร้อย สวยไหมครับเพื่อนๆแบบนี้สำหรับคัสซีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับไม่มีผุไม่มีบวม ก็ลูกค้า ทักมาอยากได้ซูโม่ ตรงจังหวะครับ ในการใช้งาน คันนี้ไปอยู่ที่ อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยอง เนาะ ก็นี่ครับเหลืออีกหนึ่งคันของผู้ใหญ่เอาไว้ใช้งานก็ขายเจ้าคันนี้ ก็เดี๋ยวโกบอยก็ไปทำการล้าง ตอนนี้เราก็ทำสัญญาอะไรเสร็จสิ้นนะเดี๋ยวก็ ลองดูครับ เดี๋ยวไปเจอกับโกบอยที่โกดังนะเดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังครับเพื่อนๆตรงเลย นะครับจ่ายเงินแล้วครับกลับบ้านได้นี่แหละครับโกบอย100เรื่อง ไปล้างครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังครับ ตอนนี้ถึงโกดังเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ทำการฉีดล้างให้กับลูกค้านะครับทำความสะอาดแล้วก็ เช็ด เก็บภายในให้นะครับเอาให้เลี่ยมๆนะครับช่วยกัน 2-3 คนแล้วก็เดี๋ยวทำการส่งครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปส่งด้วยกันที่ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคันนี้โกบอย ใช้เวลา คุยตกลงกับลูกค้าวันเดียวนะครับลูกค้าใจถึงมากตอนแรกบอกโกบอยว่า ไม่มาดูรถ ให้โกบอยขับไปส่งแล้วเก็บเงินหน้างาน แต่โกบอยเห็นว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ไม่ไกลก็เลย แนะนำว่าลูกค้าลงมาดูนิดนึงดีกว่าแล้วก็ ถูกใจครับถูกใจลูกค้าอย่างที่ คุยกันไว้ลูกค้ามาถึงก็จ่ายเงินเลยครับ รถคันนี้สภาพสวยจริงๆครับเพื่อนๆเนาะก็สภาพอย่างที่โกบอยแจ้งเลยให้เพื่อนๆดูเห็นกันชัดๆนี่แหละครับ ดูสภาพหัวสภาพ สี หัวเดิมๆเลยครับนี่ครับเจ้าของ นี่ครับทำการล้างให้ลูกค้าเลยครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไป เมืองแกลงจังหวัดระยองด้วยกันไปดูว่าวันนี้เราจะได้ ทุเรียนจากสวนลูกค้าไหม <laughs> เดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะใจดีนะครับแต่ว่าคุยกับพี่แกแล้วว่าทุเรียนหมดไปแล้วนะครับหน้านี้ นี่ครับเดิมๆสวยๆครับเพื่อนๆรถถ้าเปรียบเทียบในรุ่นเดียวกันอย่างที่โกบอยบอกเนาะเจ้าซูโม่227เนี่ย ถ้าหาในรุ่นเดียวกันเทียบเนี่ยโกบอยว่าคันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับเพราะว่าตัวผู้ใหญ่เองเจ้าของเดิมเนี่ยท้ายถือว่ารักษานะครับรักษารถได้ดีมาก รถวิ่งงานอยู่ตลอดนะครับ ลูกค้าเจาะจงนะครับเจาะจงว่า ขอเป็นซูโม่อย่างเดียวนะครับโกบอยขอเป็นซูโม่227ตัวเดียวเลย แล้วก็จังหวะดีนะครับที่ผู้ใหญ่เนี่ย ทำการได้บอกขายพอดีโกบอยก็เลยติดต่อจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวตอนนี้รอล้างสักครู่เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปส่งด้วยกันครับ ตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็พร้อมส่งเนาะเดี๋ยวให้ ตะบี้ผีบ้านะครับกับ จันบอยลีโอนะครับเดินทางล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวโกบอยก็ตามไปนะครับ เดี๋ยวโกบอยต้องไปทำการวางบินนิดหน่อย เดี๋ยวครับพร้อมส่งแล้วครับออกสู่ลูกค้า ไปเลย ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่แถวๆบ้านลูกค้าเลย ไปครับเพื่อนๆตอนนี้โกบอยพาเพื่อนๆเดินทางไปที่ อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองเพื่อที่จะ ไป รับจันบอยลีโอกับตะบี้ผีบ้าเนาะ โกบอยเนี่ยให้สองคนนั้นน่ะล่วงหน้าไปก่อนแล้วเนื่องจากว่าโกบอยมีภารกิจ ต้องทำธุระนิดหน่อยตอนนี้เสร็จธุระแล้วครับ ไปครับพาเพื่อนๆไล่ตามไปด้วยกันเดี๋ยวไปดูว่าไล่ตามทันกันตรงไหนเนาะก็ โกบอยเองได้บอกให้ตะบี้ผีบ้าเนี่ย ถ้าถึงตรงไหนแล้วก็แวะรอในปั๊มก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปไล่ดูกันว่าตามทันระหว่างทางไหมเพราะว่ารถใหญ่อาจจะขับช้ากว่านะครับ ก็อย่างที่โกบอยแจ้งแหละครับเพื่อนๆเนาะใครต้องการซื้อรถขายรถนึกถึงโกบอย ไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งช่องทางสำหรับเจ้าคันที่ขายไปนี่ก็เป็นรถของผู้ใหญ่ซูโม่227นะครับ เครื่อง EM 100เกียร์ EP นะครับช่วงล่างเดิมแต่รถเนี่ยสมบูรณ์มาก ก็ ถือว่าถูกใจแหละครับถูกใจเจ้าของใหม่เลยทีเดียว นะแกคุยง่ายมากครับ โทรมาหาโกบอยแล้วโกบอยดูกับผู้ใหญ่ให้ ก็ผู้ใหญ่ต้องการขายนะต้องการซื้อก็จบได้เลย นะก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ใจถึง บอกว่าให้โกบอยเนี่ยขับรถไปส่งแต่เมื่อวานแล้วนะแล้วไปเก็บเงินเอาที่บ้านเลย โกบอยเลยอยากให้ลูกค้ามาดูนิดนึงมันอยู่ใกล้กันไม่ไกลกันเท่าไหร่ก็ประมาณ 8-90 โลเลยบอกว่าน้าลงมาดูก่อนดีกว่าครับเอาให้ถูกใจเลย ผมกลัวไม่ถูกใจ ก็น้าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะพอดีโกบอยเองก็ติดธุระผู้ใหญ่เองก็ติดธุระ ก็เลยนัดกันวันนี้น้ามาแต่เช้าครับจบถูกใจ happy จ่ายเงินครับให้โกบอยล้างรถให้แล้วก็ส่งเลย ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเพื่อนๆตามดูว่าไปไล่ทันกันตรงไหนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ถึงอำเภอแกลงแล้วนะครับเพื่อนๆเห็น แจนบอยลีโอกับตะบี้ผีบ้าอ๋อนี่ครับจอดรออยู่นี่แล้ว เดี๋ยวต้องลงไปเก็บสลิงก่อนครับ พอดีเอาสลิงไปคืนผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่แจ้งว่า สลิงติดอยู่หลังรถหนึ่งเส้นนะครับ เราทำการเอาสลิงคืนผู้ใหญ่ก่อน ไล่ทันกันแล้วครับ พาเพื่อนๆลงไปเอาสลิงกันครับ โอ้เนี่ยครับแดดจัดๆอย่างนี้เลย ตอนนี้เราอยู่หน้าโชว์รูมมิตซู เอาสลิงอยู่ข้างบนนะบอยเอาสลิงคืนผู้ใหญ่หน่อย ปีนเอาสลิงที ครับเดี๋ยวตอนนี้ทำการเอา สลิงก่อนนะครับ วิ่งหนีป่ะลุง ไปได้เลย แอร์เย็นไหม เติมยามั้ย วิ่งดีเลย ขอให้ถูกใจครับ อ่ะ นิ่มด้วย วิ่งดีนะครับนี่ตะบี้ผีบ้าเป็นคนขับตรง เดี๋ยวเข้าตรง โรงโม่ ศิลาแกงเลี้ยวซ้าย เข้าไป เขาบอกอย่างนั้น ไปเลย ไปครับเดี๋ยวก็เหลืออีกประมาณ18โล20โลนี่แหละครับเพื่อนๆนี่ครับได้สลิงคืนครับ เดี๋ยวต้องเอาไปคืนผู้ใหญ่ ใส่รถลูกพี่ไปเลย ไปครับเดี๋ยวพาน้องๆไปต่อ นะครับทำงานส่งนี่แหละครับสวยๆแบบนี้เลย เนาะ ซื้อที่โกบอยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูตะบี้ออกหน้าไป ไปแล้วครับ ไปครับเดินทางไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ โกบอยซื้อแล้วพร้อมส่งนะครับลูกค้าส่วนมากที่ซื้อจากโกบอยมีแต่ให้ส่งนะครับยินดีครับ เต็มใจส่งเสมอ ครับพร้อมบริการถึงที่ถึงหน้าบ้าน นะครับใครอยากได้รถสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับลองเอาโกบอยไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อนๆ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้า ครับเพื่อนๆตอนนี้ทางที่เราเข้ามาก็จะมีแต่ สวนยางสวนทุเรียนนะครับให้เพื่อนๆได้ดู นี่นะครับสวนทุเรียนฝั่งนี้ ตอนนี้พาเพื่อนๆขึ้นมาบนเขานะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ ทางขึ้นไปบ้านลูกค้าโกบอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นไปทางไหน นี่แหละครับขึ้นมาบนเขา อ่างเก็บน้ำนะครับตอนนี้ก็ นี่แหละครับสวนทุเรียน นะครับพาเข้าขึ้นมาบนเขาเลย ตอนนี้ตะบี้ผีบ้าก็ไล่หลังมาอยู่ครับ เดี๋ยวรอตะบี้นิดนึง โอ้บรรยากาศดีครับเพื่อนๆในนี้ ครับตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับน้าแกมีสวนทุเรียนเองครับ ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ส่งถึงบ้านลูกค้าถึงมืออย่าง สบายใจ นะครับมาในสภาพนี้เลย ตามที่ลูกค้าต้องการให้ส่งนะครับ สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศดีมาก เนาะน้าแกมีสวนทุเรียนเอง บอกน้าเขาหน่อย นี่ครับ ถึงบ้านเรียบร้อยเราบอกวิธีการ ดับวิธีการ สตาร์ทนะครับให้กับเจ้าของ สภาพดีครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆแอร์เย็นๆ ภาพรถสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยครับ ครับบรรยากาศสวนทุเรียนภายในหลังบ้าน
นั่งขวาครับ
แอร์เย็นนะปลูกไว้เยอะไหมเนี่ย
ผมก็ประมาณมันของพ่อแปลงก็30 กว่าไร่รวมๆกันพี่น้องแบ่งกันอ่ะ
อ๋อครับ
ของ แม่ของพ่อคนละ4 ไร่ 5 ไร่แต่ผมทำไป10 กว่าไร่
ทำทุเรียนอย่างเดียวเลย
ครับทุเรียนก่อนผมทำมายางไง
ไม่ปลูกเงาะด้วยอ่ะ
งวไม่ไหวนี่สองก่อนเขาปลูกแถวเนี้ยมันไม่มีค่าแรงงานเก็บอะ
อ๋อ
งวมถูกอะตอนนั้นอะ
ครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศเพื่อนๆสวนทุเรียนนะ <laughs> สบายเลยอย่างนี้ ก็เนาะก็ประมาณนี้แหละสวยถูกใจเจ้าของใหม่ก็โอเค
ครับ ครับ
ครับ ก็ขอให้ถูกใจอ่ะคนซื้อคนขายผมตรงไปตรงมา
ครับ
ซื้อก็อย่างที่ผมบอกอ่ะลูกค้าอยากให้ส่งถึงที่ไม่มีปัญหา
ครับกินน้ำก่อนครับเนี่ย หมดเลยอ่ะตรงเนี้ยหมดเลยอ่ะ
<laughs> ไว้ปีหน้าไว้ปีหน้าเรารู้จักบ้านแล้วเนี่ย
ปีหน้าเข้ามาเลย เมษาเข้ามาเลยผมเอาทุเรียนไปกิน
<laughs> ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาหาทุกปีแหละ
ของผมเองไงไม่เป็นไรปีหน้ามา
ครับไว้มาเที่ยวไว้มาเที่ยว
ถ้าผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้
ได้ลงไปบ้านบึงก็โทรหาผมเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมให้สติ๊กเกอร์ไว้อีกหน่อย
ครับ
ตอนนี้ก็โกบอยส่งเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ต้องขอตัวนะครับทางเจ้าของใหม่ เจ้าคันนี้ซูโม่ต้องขอตัวกลับก่อนก็บรรยากาศประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ สำหรับการซื้อขายรถอย่างโกบอยตรงไปตรงมาเนาะก็ใครต้องการใช้หรือว่าต้องการซื้อหาก็ติดต่อโกบอยได้ครับที่เบอร์ 0818646094 สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว โกบอยต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ไปก่อนครับผม